วิทยากรก็ ให้ค่อยแนะนำตัวนะคะค่อยแนะนำตัวทีนี้ ค่ะก็ขอเข้าสู่พิธีการนิดนึงนะคะเข้าสู่พิธีการแล้วอยากให้รู้รู้จักได้แล้วว่าคณะกรรมการชุมชนคือใครสทบ้านเราคือใคร ท่าน <coughs> รองนายกคือใครเพราะฉะนั้นลูกรู้แล้วนะคะทีนี้ก็ขอให้ ท่านประธานชุมชนกล่าวรายงานนะคะเป็นพิธีเปิดนะคะ
ผู้สกุล ท่านท่านสมาชิกสภาเทศบาลเมืองสตูล และคุณปิยพรหัวหน้าส่วน สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดสตูล กระผม นายอิทธิเลียงประสิทธิ์ประธานชุมชนสี่แยกคอกเป็ดในนามของผู้จัดทำและ ผู้เข้ารับการอบรมโครงการรณรงค์และปัญหาแก้ไขปัญหายาเสพติด ทู บี นัมเบอร์วัน โดย องค์ประธานทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิรินสิริวัฒนาพรรณวดี ขอขอบพระคุณทุกท่าน ท่านรอง
สมาชิก ท่าน หัวหน้า ปิยพรนะครับ ท่านวิทยากรและก็ที่สำคัญที่สุดนะครับวันนี้ ลูกๆที่เข้ารับการอบรม โครงการ ต้านยาเสพติดของกระหม่อมหญิง อุบลรัตน์นะครับเป็นที่รู้กันนะครับว่า ทูลกระหม่อมหญิง ที่จัดโครงการ ทู บี Number One ให้กับลูกๆนะครับ ตั้งแต่ระดับ ตำบล อำเภอจังหวัดและก็ภาคไปสู่ประเทศนะครับ ท่านจัดอยู่ทุกปี
ยกไลค์กดไลค์หน่อยกดไลค์
เอา ทู บี Number One ด้วย
ทำไงอะถ้า to be number one ทำไงลูก ทำไงอ่าชูชูหนึ่งนิ้ว หนึ่งนิ้ว to be number one
แล้วพวกเราจบม หก ก็ไปเรียนโรงโรงเรียนพยาบาลทหารบก เรียนโรงเรียนทหารนะน้องๆไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายใดๆเลยน้องมีเบี้ยเลี้ยง มีอาหารฟรีมีชุดเครื่องแต่งกายทุกอย่างพร้อมหมดเลยมีเงินเดือนด้วยในระหว่างเรียน นะครับนี่พี่ฝากไว้ พอหลังจากนั้นพี่กลับลงไปทำงานสามจังหวัดพวกเรารู้ไหมว่าสามจังหวัด ที่เขาตายตายเยอะส่วนใหญ่เกิดจากอะไร อ่ามีคนบอกยาเสพติดตอนแรกพี่
เฮ้ย ไอ้นี่เพื่อนย้ายมาใหม่พามาอยู่กลุ่มพวกเราด้วย มันจะได้มีเพื่อน เฮ้ย เข้ามาเข้ามา
วันเวลาที่มันหมุนวน พาบางคนมาพบบรรจบกันไม่กี่คืนข้ามวันก็รู้ว่าอุ่นใจ โอ้
ในบางวันที่มันร้อนรน ยังมีคนคอยรักและเข้าใจ และก็รู้ว่าต่อจากนี้วันไหน ก็เหมือนเดิม
สายลมจะเปลี่ยนจะพัน เพื่อนกันผูกพันเอาไว้ สิ่งนี้ไม่มีวันตาย อยู่ในใจตลอดกาล มิตรภาพมั่นคงไปตราบนิรันดร์ เราจะเป็น เพื่อนกันรักกันตลอดไป มิตรภาพล้อมรวมทุกอย่างด้วยหัวใจ ไม่ว่าจะร้ายดีอย่างไร จะไม่ทิ้งกัน
ดวงตะวันไม่เคยสิ้นแรง มันยังคงทอแสงไม่เสื่อมคลายคน